โอ้ไม่เอาตัวอะไรกี่
โอ้ลูกเขานอน
บอกลูกเขานอนนะ
มึงโจไหนเกสิป่ะเลยไหนถือดิ
เดี๋ยวโอไกเอ
มึงโจไหนเกสิป่ะเลย
เดี๋ยวโอไกเอ
เฮ้ยทุกคน เป็นลุงผู้ชายทุกคนนะใส่เสื้อขาวเกงดำ แล้วก็ในตัวเขาบนบนมือเขามีลูกหนึ่งคน มาได้ไงวะ เขาอุ้มลูกไว้อยู่ทุกคน มึงโจไหนเกสิป่ะเลยมึงโจ
ไปย่างค้างในใจ
ฮะเขาบอกเลยนะ
เขามาจากพม่านะเขาหนีมา
ใช่เหรอ
ใช่
มึงใช่เจอมันไม่ได้พูดอ่ะ
เออ
ใจ
เนพูเปย
อย่ามัวแต่ก็เช้าใหม่จะไม่กี่เช้าเยี่ยมาเลย
เฮ้ย ระวังนะเขาลงมาละ
อยู่ไหมมึงโจ
ใจ ใจ
ระวังระวังระวังเฮ้ย
ใจ
ระวังระวัง
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ของเราทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ผมกับน้องต้นไม้จะมาที่ห้างที่เราเคยมาแล้วเป็นห้างของน้องกิจทุกคนนะแล้วก็ห้างตรงนี้ ติดบ้าง เป็นห้างที่เราเคยเจอ สิ่งแปลกๆเยอะมากต้นไม้ต้นไม้เคยเจอใช่ไหม พี่เคยพี่เคยมาที่เคยเจอครั้งหนึ่งที่มันปลอมตัวเป็นต้นไม้ทำเสียงพี่ตามไปอะ
เคยเจอ
รอบนั้นผมก็เกือบหลงกลทุกคนนะเกือบเสร็จมาแล้วแต่ว่าผมตั้งตัวทันทุกคนแล้วก็วันนี้ต้นไม้ก็อยากจะมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรามาครั้งก่อนเรามาไม่ถึงคนเพราะว่า เหมือน น้องต้นไม้ไปเจอพ่อหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ มาหาน้องทุกคนแล้วก็เรียกน้องไปหา ทำให้น้องเดินตามคุณลุงไม่รู้เป็นพ่อน้องจริงหรือเปล่านะทุกคนนะต้นไม้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนนะโอเคพี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ห้างน้องกิจกันทุกคนตอนนี้เรามาถึงเกือบถึงแล้วทุกคนแล้วแล้วก็ค่อยเปิดเปิดเปิดคลิปทุกคนนะเพราะว่าไม่อยากเสียเวลาระหว่างทางมากเกินไป ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฟด วี สอง ให้เราทีทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเราไปที่ห้างดีกว่าต้นไม้พร้อมไหม
พร้อมครับ
รอบนี้ถ้าเจอใครมาเรียกอย่าไปอย่าไปอีกนะรู้เปล่า
ครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นพ่อจริงหรือเปล่าที่มาหาน้องต้นไม้อะอาจเป็นคนที่ปลอมตัวมาก็ได้
ครับ
สมิงแก่ปลอมตัวมาก็ได้เพราะสมิงแก่มันทำได้หมดถ้ามันเคยเจอใครแล้วอะ มันเคยเจอหน้าใครมันสามารถก๊อปปี้เลียนแบบได้หมดโอเคเปล่า
โอเคครับ
โอเคทุกคนไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปที่ห้างดีกว่า
ครับ
ต้นไม้ถือกล้องให้ผมทุกคนนะผมก็เดินนำหน้าน้องแล้วก็ ดูระหว่างทางว่ามีอะไรที่ปกติหรือเปล่า มีคนอยู่ตรงนี้มากทุกคน
นี่เราก็จะไปนั่งห้างนะทุกคน
ว่า ทางที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่สมิงแก่เคยใช้ในการล่าเชื่อแล้วก็ ใช้ในการหลบหนีต่างๆคือเส้นทางนี้ทุกคนนะเพราะเคยเจอมันเดินผ่านผ่านไปทางนี้ทุกคน
เสียงใครตีอะไรวะ
เสียงอะไรคอไม้วะ
เสียงดังมากเลย อันนี้ป่าก็เงียบเหมือนเดิมนะ
เงียบมากใช่
เงียบมากเลยนะครับพี่พี่ ป่าเงียบมากเลย เสียงนกก็ไม่ได้ยินนะ
ไม่มีไม่ได้เสียงนกจะร้องเลยอะ
เสียงอะไรวะทุกคน น่าจะเป็นเสียงพี่ใหญ่นะ
ต้นไม้
น้ำเยอะมากเลยนะทุกคน
ตรงนี้ ต้นมะกอกต้นใหญ่มาก
โอ้ มันก็ต้นใหญ่มากเลยพี่พี่
กอกป่า ซึ่ง เส้นนี้ไม่ใช่เส้นที่ผมจะไปห้างคนนะ แต่ผมขอแวะมาดูหน่อยเพราะว่าเราเจอสิ่งผิดปกติหรือว่าสิ่งแปลกประหลาดอยู่ทุกคนนะ ก็เลยขอแวะเข้ามาดูหน่อย
ต้นมะกอกใหญ่มากเลยทุกคน
เนี่ยเม็ดไปต้นใต้ต้นน้ำเพียมันเม็ดมันตก
นี่ นี่นะ แต่ เม็ดมัน เสียไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่าทางมันเชื่อมหากันหรือเปล่านะ ผมแค่ลองเดินมาเฉยแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะโผล่ที่ไหนยังไง ไม้สวยผมสงสัยยาวขึ้นไปเลย
โอ้
ผมขอเดินมาดูก่อนว่าเส้นทางนี้มัน ไปเส้นทางไหนยังไง
คือ ป่าเงียบผิดปกติมากเลยนะ
รู้สึกอะไรใช่ปะ
ใช่
ก็มีความรู้สึกไงบ้างมีความรู้สึกว่ามันแปลกๆแบบ
แปลกอะเรา แบบ ต้องรีบไปห้างก่อนไหม
เย็นใช่ปะนี่ก็จะสี่โมงแล้วนะทุกคน
ใช่
ทำไมพูดถูกทุกคนเราควรรีบไปห้างก่อน ผมแค่อยากจะแวะมาดูเฉยทุกคนไป กลับทางเดิมต้นไม้
บ้านมันเงียบมากเลยนะ
ไม่งั้นเราจะเย็นปุ๊บเราจะนี่เอา ไปห้างไม่ทันจะมืดก่อน เชื่อปะ
มันเกิดอันตรายกับเราได้นะ
ทุกคนได้ยินไหม
เสียงใครเคาะอะไร
ได้ยินใครเคาะไม้ไหม โอ้ยมันได้ยินเสียงชัดมากเลยพี่ แต่ผมยังหาจุดไม่เจอว่ามันดังจากไหน
เสียงคนเคาะไม้นะดังมากเลย
หรือว่าเป็นนกที่มันแบบว่าเจาะไม้อะนกปลากำยำที่มันเจาะไม้อะ มันอ่าเจาะไม้ทำทำเป็นรังมันนะทำที่อยู่
ไม่แน่นะบางทีเป็นนกก็ได้นะ
เป็นพวกนกเป็นเป็นไปได้สูงมาก
เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปห้างกันแล้วนะ ต้องรีบไปก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันมืดนะตอนนี้ก็เริ่มมืดละ ประมาณสัก สี่ห้าโมงแล้วตอนนี้ เราเกิดอันตรายกับเราได้ถ้าเรา ไปช้าหรือว่ามันมืดก่อนนะ
ไม่
ครับ
ทุกคนผมให้น้องถือกล้องให้ผมถ้า มันสั่นหรือว่ามันอะไรมากเกินไปต้องขออภัยพี่นะเพราะว่าน้องก็ฝึกถือกล้องอยู่ก็ดีเพราะให้น้องก็เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักเทคนิคการ จับกล้องถือกล้องต่างน้องจะสามารถดำรงใช้หรือว่าประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตัวเองได้ถ้าถ้าน้องมีมือถือทุกคนนะ ไป ก็พยายามเก็บเงินช่วยน้องเก็บเงิน เอ่อซื้อมือถืออยู่ แล้วที่ละ เราถ่ายแล้วเปิดเขาที่ละ
จะใครบ้ายังไง
ใช่ไหมล่ะ
อะไรอยู่ตรงกางเกงอ่ะ เนี่ย
โอเค
นะเนี่ยหลุดละ
ลมแรง
ไม่แรงนะเพราะสีแดง เดินทางไปห้างนะ
ผมเนี่ยพี่เคยเข้าไปเลยครั้งหนึ่งเข้าไปข้างในเนี่ย
ข้างในเนี่ย
ข้างในอ่ะมี ต้นไทรมีต้นโพนะต้นใหญ่มาก
เฮ้ย ไอ้ข้ออะไรวะ
อะไรวะ เราเข้าไปดูไปละ ไปที่ห้างก่อนปะ
ไปที่ห้างก่อนนะก่อนที่มันจะเย็นนะ
ทุกคนไปที่ห้างก่อน น้องพูดถูกอ่ะเดี๋ยวมันเย็นเกิน พี่ได้เลยพี่ได้พูดคุยเยอะ
อ่า เงียบมากเลยนะ
เหนื่อยไหม นั่งพักไหมเหนื่อยไหม
เอาเราก็ขอนั่งพักก่อนนะ
อ่ะให้พี่นั่งพักกันทุกคน
ป่าเงียบนะ
อย่างนั้นถึงแล้วไม่ไม่ไกลมากทุกคนขอนั่งพักก่อน ต้นไม้ มันต้องรอกันหักไม้เนี่ย ทุกคน เราสองคนขอนั่งพักนี่แป๊บนึงคนแล้วก็เดินทางกันต่ออีกไม่ไกลมากคนใกล้ถึงละ
พักก่อนนะ
อ่า
วันนี้เราก็นั่งพักอยู่นะ
ทุกคนครับ อยากอธิบายเข้าใจว่า เอ่อ สมิงแก่ทุกคนนะผมคิดว่า มันเป็นสมิงที่เหมือนจะเป็น เนี่ยอยู่สู่จุดสูงสุดของพวกห่วงโซ่อาหารผมว่านะ มันมีทั้งของอาคม มันมีทั้งพละกำลังที่แข็งแรงแล้วก็ มันยังมีทั้งความว่องไวแล้วก็มันสามารถหลบซ่อนตัวได้สนิทมากคนนะ ซึ่งการที่จับตัวมันได้อะ เราก็ต้องมีของอาคมที่มันแรงกว่ามันทุกคนนะถ้าของอาคมแล้วไม่แรงเท่ามันเราก็สู้มันไม่ไหวทุกคน เราก็พยายามพยายามทุกอย่างทั้งแห่อาคมทั้งมีดอาคมหนังติ๊กอาคม
ใช่นะ
รวมทั้งพวกผ้าถุงต่างบางทีเราไม่สามารถทำที่แบบให้มันของเสื่อมได้แบบถาวรได้ทุกคนนะ บางทีมันไปเติมของมาเพิ่มหรือว่าไปเขาเรียกว่าไงนะเขาเรียกว่าไปเอ่อทำพวกไสยศาสตร์เพิ่มเติมเนี่ยให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมมันสามารถทำได้ทุกคนนะแต่เราไม่รู้ว่ามันทำตรงไหนยังไงไม่หาหาจุดที่มันอยู่แบบถาวรหรือไม่เจอทุกคนนะ
หรือมันไปหาแบบพวกศพมาดึงดูดวิญญาณพวก
ใช่ บางทีก็ไปหาพวกซากศพหรือว่าเป็นพวกวิญญาณที่ตาย
ศพมานะ
หาดูรอบๆว่าต้นไม้มีแบบ เพียงผิดปกติหรือเปล่า โอเคทุกคนเราสองคนขอนั่งพักสักครู่หนึ่งแล้วก็ จะเดินทางต่อแล้วก็จะเริ่มถ่ายพี่ดูต่อทุกคนนะโอเค
โอเค
ไปนั่งพักก่อนไป
นั่งพักก่อนนะครับทุกคน เดินไปห้างนะ ไม่
ทำไมงู ตกใจปะ
ไม่ตกกระจาย
มันเป็นน่าตกใจนะ มันงูอะไรเนาะ ทุกคน เดินทางต่อทุกคนนะแล้วก็ ไปพักผ่อนที่ห้างกันแล้วคืนนี้ เราไม่นอนนะเราแค่จะมาดูว่าจะเจอพวกสมิงแก่หรือเปล่า
ใช่
มันยังอยู่ละแวกนี้อีกหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่สามารถไว้ใจมันได้บางทีมันอาจจะอยู่แต่ว่าพรางตัวอยู่ก็ได้หรือว่าบางทีอาจจะกลับมาช่วงกลางคืนเพื่อกลับมาหากินก็ได้
ครับ
มีข่าวกระรอกตัวเบลเลอร์เลย
อีกไม่ใกล้ไม่ไกลก็จะถึงแล้วนะ
อืม
เฮ้ย
ได้ยินเสียงขอไม้บ่อยใช่ไหม
เสียงใครเคาะอะไรวะ เคาะไม้
จริงๆแง่ดีก่อนทีนก
ฮะ
เจาะนกเจาะทำรังอยู่ ยังแง่ดีไว้ก่อนนะ
คิดในแง่ดีนะ พี่บอกคิดในแง่ดี เผื่อว่าเป็นคิดว่าเป็นนกนะที่กำลังเจาะไม้อยู่
ก็ถึงแล้วตัวน้องไปทางแล้ว
ไปทางนะทุกคน
ไปถึงแล้ว
อะไร
เฮ้ย ชี้ตกใจหมดเลย
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
ตกใจหมดเลยทุกคนใครวะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่
ไม่มาเลย
อ้าวเมื่อกี้ไม่เจอห้างเหรอ
ฮะ
เจอแล้วแต่ว่ากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วแต่ว่าได้ยินเสียงเขาทักก่อน มึงจอ เฮ้ยเขาเขาอุ้มลูกเขาต้นไม้
เดี๋ยวพูดไม่เอาตัวละเอียด
เขาลูกเขานอน
บอกลูกเขานอนนะ
มึงโจไหนเกียร์สิปะเลยไหนถือดิ
เดี๋ยวโอไกเอ
มึงโจไหนเกียร์สิปะเลย
เดี๋ยวโอไกเอ
เฮ้ยทุกคน เป็นลุงผู้ชายคนนะใส่เสื้อขาวกางเกงดำ แล้วก็ในตัวเขาบนบนมือเขามีลูกหนึ่งคน มาได้ไงวะ เขาอุ้มลูกไว้อยู่ทุกคน มึงโจไหนเกียร์สิปะเลยมึงโจ
แล้วไปย่างคางในใจ
ฮะเขาบอกเลยนะ
เขามาจากพม่านะเขาหนีมา
ใช่เหรอ
บอกอย่างนี้ใช่
มึงโจเนี่ยเยอรมันเนี่ยสิปะเลยเนี่ยเกียร์ขี้จะยาก
เดี๋ยวกี่ไปเอ๊ะ
ผมถามว่าผมจะไว้ใจลุงยังไงลุงเป็นผีหรือเปล่า
ใจอย่าพู
ฮะ
เมื่อเสือยาว
เขาบอกว่า เมียเขาตายแล้วนะ
เนี่ยตายแล้ว
ใช่
นันเดอร์ชิลังอยู่สิปะเลยนันเดอร์สิปะเลย
เดี๋ยวกี่ภาษาอะไรเด้อ
โอ้นี่มันระหว่างทาง มาเจอห้างคนก็เลยขอพักอาศัยเขาบอกอย่างนี้นะ
ไงยี่ชาวยี่
บอก
ผมไม่เชื่อนะผมยังไม่เชื่อใจนะ บ้าหรือเปล่าทุกคนนี่มาอยู่บังเอิญมาเจอห้างขนาดนี้เหรอทุกคนแล้วไม่มีเสื้อผงเสื้อผ้าเลยทุกคนในตัวในในบนห้างไม่มีของใช้สักอย่าง มึงโจยันเนี่ยเนี่ยก็อย่างเมย์ก็พอดีอ่ะมึงโจ
อย่าพูดไม่ตัวตัวละยี่
เขาบอกลูกเขานอนในเสียงดัง ผมรู้ลูกเขานอนทุกคนแต่ผมอยากรู้ว่า เขาใช่คนที่เขาบอกหรือเปล่าที่บอกว่าหนีมาจากพม่า มึงโจ้เยอะเยอะนี่ไอ้กล้องมึงโจ้ เยอะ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 อยู่นั่นเนี่ยมองมองขี้จังมึงโจ้
อย่ามาไงไง ไง
ใช่ต้นไม้รู้สึกได้ปะ ลุงเขาไม่ปกติใช่ปะ
ใช่
ไม่เหมือนคนทั่วไปใช่ปะ
你啥个意？你们也不了意，你们也没不，
มึงโจ้พี่เยอะที่ท้องอยู่ทีอะ
你他意，
ไม่ได้เชยนะไม่ดีโอ้ใช่ปะเลย
เออ
你们哦，
ไม่ได้เชย
你เดินกันแล้ว
เมเจอ สุเค
คนบอกว่าจะอยู่ยังไงไม่ใช่ของลุงลุงจะมาอยู่สุดที่สุดห้าไม่ได้มีคนสร้างไว้ของน้องกิจเขา ไม่ใช่โอซิปแลนด์บ้องเกิดก็เพอแล้วบอกเราก็
เออ
你过来个车给看了耶。
บอกว่าถ้าลุงจะอยู่ตรงนู้นขอเจ้าของคนที่มาสร้างก่อน
ก็ชาเกนะ ก็ชาเกนะก็ชาเกดะเซนะอ่ะ
ลุงบอกว่า ไปเรียกมา
มาใคร
ก็ชา
ลุงบอกว่า ไปเรียกมาคนที่สร้างจะคุยคนที่สร้าง ถ้ามันแปลกๆก็ลุงเขามันมึงมาเจอแล้วทีนี้เป็นพวก
กูไม่ตัวดูละยี่
ทีนี้เป็นถิ่นของสมิงทุกคนสมิงมันหากินลุงเขารอดมาได้ไงทุกคนที่ยังมีเด็กเล็กอย่างเงี้ยทุกคน มันใช่เหรอวะแล้วเด็กก็นิ่งกับเด็กที่ตายแล้วทุกคนดูดิ มันเด็กไม่มีชีวิตทุกคน ตอนแรกจะพูดว่าแล้วว่ามันพูดเสือหยาว
กูไม่ ตัวดูละยี่
คว้าคว้ากระทาเฮ้ย คว้า ไม่ใช่เด็กที่เขาเลี้ยงหมดเนี้ย คนเริ่มระแวงแล้ว
อ่ามาความไม่ อ่า
อเพอนะพูดเป็น
มาถือกล้องนี่พี่ลองขึ้นไปดูหน่อยดิ ส่งนะดูดูไว้นะแล้วดูให้พี่นะ
โอเค
เอามีดมา มาดูพี่นะ
ไม่ไม่จะทางไม่
มึงจ้อดิท้องเสียมึงจ้อ
ทางบ้าจะทางบ้าละจะทางยี่
เออ บอกอะไรวะ
เขาบอกว่า ขึ้นไปไม่ได้ถ้าขึ้นมาเขาจะตีนะ
ถึงว่าได้ยินเสียงคอไม้ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่น่าจะเสียงเขาแล้วแหละ
มึงจ้อดิท้องอยู่เทียมมึงจ้อ
ระวังนะในมือเขาถือไม้ในมือเขาเขาถือไม้นะ
จะทางยี่
ถือไม้
ระวังนะ
คนแบบมันเริ่มแปลกเพราะเขาไม่ให้เราขึ้นเลยทุกคนนะ
ใช่
เนี่ยเธอโอ้ยอย่าพูด
เริ่มแปลกเพราะเขาไม่ให้เราขึ้นเลยเพราะว่าเขาถือไม้ขู่ไม่ให้เราขึ้นเริ่มแปลกแล้วเริ่มแปลกมาขึ้นแล้ว ใช่ปะ
อย่ามากินมาอย่าพูด
ใช่
ฮะ
เขาบอกว่าผมเป็นที่นอนลูกเขา
เมเนเชอเอ
ฮะ
เดี๋ยวพูดนะเดี๋ยวพูดแล้วแข่งเจอมันไม่ได้พูดอ่ะ
ใจ
เออ
ใจ
เนพูเปย
ใช่เหรอผมเขาขึ้นไม่ได้ทั้งหยุดละแม่ละ
ใจ
มึงเจอนะจะพลือ
หยุดละแม่ละ
เมเนเชอเอ
ที่เขาลงมาเขาลงมา
กะเชเกนะกะ กะเชนะมะคานะเดเซนานะ
ใจ
เนี่ยพูดทำไมลูกเขาไม่ขยับทีอะไรวะเสียงดังนี้
พูไม่อย่าพูไม่
เสียงดังนี้ลูกเขาไม่ไม่ตื่นไม่อะไรเลยวะ
ไม่ไม่
ในมือเขาถือไม้ เขาไม่ให้พวกเราขึ้นไปนะ
ควายอะใจ
อยากขึ้นไปดูมากเลยพี่
ลองถามเขาดิ
ข้องใจมากว่าลูกเขาจริงหรือเปล่าวะ
ลองถามเขาดิเขาหนีอะไรมา
แล้วเขาใช่คนปกติหรือเปล่าวะ ไอ้แกใจหน่อยแกใจหน่อยก็เหรอเออพูดนี้ก็เหรอ
ใช้เช้าแล้วยี่
ผมไม่ต้องมายุ่ง
ใจ
เหรอแม่ล่ะจะพูดนะเบิร์ดอะไรอ่ะโอ้มาเอ๊ะ
ใจ
อย่ามาคาเนตีลี่อ่ะ
แม่ล่ะ
พูไม่
อยู่แม่ล่ะมึงจ่อ
อย่าทองอย่ามาทางนะ
แม่ล่ะ
เขาจะตีนะถ้าขึ้นไปอ่ะ
ทางบ้านอย่าทางบ้านนะ
อยู่แม่ล่ะ
เอ๊ะ
เอาตีลี่ป่ะ
ทางนี้ อย่ามัวแต่ก็เช้าใหม่จะไม่กี่เช้าจะมาแล้ว
เฮ้ย ระวังนะเขาลงมาละ
อยู่แม่ล่ะมึงจ่อ
ใจ ใจ
ระวังระวังระวังเฮ้ย
ใจ
ระวังระวัง
อยู่แม่ล่ะมึงจ่อพี่เอ๋
โอ้ยอย่าพู
หนู ว่า ลูกเขาไม่ขยับหรอต้นไม้
ลูกเขานิ่งเลยนะ
ใจ
มึงเจอนะจะพลือเว้ยอย่ามาคานเนตีลี่นะ
ขายอะไร
อย่ามาบ้าอย่ามาบ้า
โอ้ยให้ผมขึ้นทุกคนนะ จริงเหรอทำไมจริงเหรอ จริงเหรอ
เพื่อเขาทำ
คู่เขาเหรอ
ใช่คู่ไปก่อน
มึงจ่อ หนูเฮียตีลีสังข้ออู้ยา
ไม่ไง นี่เช้าเยอะยี่
เดี๋ยวพี่สังข้อ กลองคุยเก้า กลองคุยเผานะอู้ยาอยู่ นั่งกระติกเก้าวัดนะลุงอยากโดนใช่ปะ
ไม่ไง ใจ
ผมขอขึ้นไปแค่นี้ไม่ได้เหรอ
อย่าขาอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูเด็กเฉยๆลุงใช่ใช่ลูกลุงจริงหรือเปล่าไม่ได้พูดเฉยๆอ่ะ
เออ
อย่าพู
ขาขาขา อย่ามาขา
ไม่ต้องกลัวไม่กลัวเขาแบบพูดความจริงอะเราจะสวยอะทุกคน
อย่าพู ใจ
แต่เขาตีเราเรา สู้กลับเลยป่ะ
เขาไม่ตีตอนนี้เขาอยู่ข้างบน
เราก็ขึ้นไปดูเลยไหมเพราะ เขาไม่ใช่เจ้าของอะ
ไม่ใช่ของด้วยกลัวเด็กคนนั้นจะเป็นเด็กที่เขาจับตัวมาหรือเปล่าหรือว่าเขาเขาใช่คนแบบที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าจริงหรือเปล่าที่หนีมาใช่ป่ะ
เออ ใช่
ดูเลยป่ะดูเลยป่ะ
อ่ะ
โจอยู่ตรงแม่แล้วโจ
ทางบ้านอย่าทางบ้านละ
โจตรงแม่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
โจ
ทาง ทาง
โจ อยู่
ทาง
เฮ้ย
อยู่ตรงแม่
ทาง
ระวังระวังระวัง
ตรงแม่แล้ว โจ ไอ้โจ
ระวังนะระวัง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไม่ถอยมันเอาตีจริงว่ะ
ทาง
จริงนะ
เชี่ยวตีจริงว่ะ
ดูว่าจะเตะ
โอ้ตีจริงเอาตีจริงตีกูจริง
ไปไป นี่เช้าเยอะยี่
ตีลี่นะค่ะ
เขาตีจริงวะทุกคนแต่ว่าเขาพยายามปกป้องเด็กอยู่ข้างบนอยู่บอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพยายามปกป้องเด็กนะ
你小小也不了咦？
โจอย่าบักขาดมีเสื้อเราต้องอะไรที่ โจ
ค่ะเออ นั่นแหละ
เอ้ยยังก็อยู่แล้วแม่ที่เอ๊ะ คนผมยิงขู่นะ
你ถามอะไรยะ
ยิงขู่เฉยนะคนนะ
ไม่ใช่มาบ้า
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยลองขึ้นไป
เฮ้ยไม่หรอกพี่ตกห้างให้จบเลยนะ ไม่ได้อันตราย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระวัง
ระวังระวังระวัง
มึงเจอเอ้ยไปไปละไปไปนะ สับครู มาคาเนี่ยตีลี่นะ
จอยอยู่ตรงไหนล่ะ
ลูกเขานิ่งมากเลยนะ อ่ะค่ะค่ะ
ยิงขู่เฉยคนจะไม่ได้ตั้งใจยิงให้แกกลัวนะ ยิงขู่เฉยนะ
ไปกับแม่ไปกับแม่
บอกลูกเขาว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เขาคุยแล้ว
เราปกป้องลูกเขาเอง
โหลูกเขานิ่งมากเลยนะ
ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มันมันใช่เด็กที่เราเลี้ยงจริงหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเขาอุ้มขึ้นมาแล้ว
ไหน ลูกเขาตื่นเหรอตื่นยัง
นะ มันจะตื่นแล้วนะ
ตื่นยัง
ไอ้
เฮ้ยไม่ขยับหรอเด็กห้าอะไรวะ
ใช่พูดอะไร
เด็กนิ่งมากเลย
ยิงคู่นะคนยิงคู่ใช่ไหม
เฮ้ย
你ใช่พูดอะไรไอ้
ไม่กูว่ากลับก่อนเถอะนะกูว่าแปลกว่ะ ไม่พี่ว่ากลับก่อน
ไปเอา เอา น่าจะไม่ปลอดภัยนะถ้าเราอยู่ต่อ
แม่ป้าไปอยู่ในเว็บป้าแต่แม่ไอ้
เพื่อเขา
เป็นคนสติไม่ดีป่ะวะ
เพื่อเขาข้างขึ้นมาอันที่เขาทำร้ายเราได้นะ
ใช่คือเด็กคนนั้นคือใครกันแน่วะ หนู แต่ว่าเด็กคนนั้นไม่ไม่ไม่ร้องไม่อะไรนะคนไม่ไม่ไม่แบบไม่ร้องไม่ไม่หือไม่อืออะไรสักอย่างนะคนนะ
ไอ้
นิ่งเกินเปล่าวะแล้วก็ร้องเสียงดังยังยังไม่ตื่นเลยวะ
หรือว่าเราจะไปบอก
อังกฤษเหรอ
ใช่
เออคนอังกฤษให้ใครมาพักหรือเปล่าวะ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้
เราลองไปถามหรือเปล่า
เออทุกคนขอไปถามอังกฤษก่อนดีกว่าเผื่ออังกฤษให้ใครมาพักหรือเปล่าญาติญาติเขาหรือเปล่าแล้วเราจะไม่รู้ทุกคนนะ
เออ
โอเคทุกคนงั้นขอไปปรึกษาอังกฤษก่อนว่าเป็นลุงนี่คือใครกันแน่ แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งดีกว่าไปต้นไม้ไปปิดกล้องกันไป
มา เราก็กลับกันนะไป
ไปปิดกล้องเลย